สวัสดีครับพี่น้องนี่ตอนเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับกัดเตยล่าลงแล้วครับพี่น้องครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปที่ โคราชนะครับมาเอื้อนเรียนโยเภอปากซ่องนะครับ พี่น้องจังหวัดโคราชครับพี่น้องครับแน่นอนครับพี่น้องครับแน่นอนว่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อแน่นอนว่าครับพี่น้องครับเฮาเล่นอยู่อำเภอนางรองนะครับผม เฮาเล่นอยู่อำเภอนางรองนะครับ มีประวัติศาสตร์นั่นก็คือ ท้าว ปาจิต กับ นางอรพิมนะครับ พี่น้องครับ ท้าวปาจิตกับนางอรพิมนี่ เป็นผู้ใดนะครับตำนานว่าจังใดนะครับเดี๋ยวบ่าวช้างสิพาไปเบิ่งนะครับช่วงเช้าๆเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ ที่อนุสรณ์สถานท้าวปาจิต และก็พระนางอรพิมนะครับ ไปกันเลยครับ ครับพี่น้องเดินทางออกจากงานมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขสองสี่นะครับ ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา นี่ครับ น้องหญิงลองไปประจำพี่น้องมาอำเภอนี้ต้องลองนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ถนนสองสี่นะครับ แล้วก็ตรงไปที่ อนุสรณ์นะครับ อนุสรณ์ ความรักของท้าวปาจิตและพระนางอรพิมครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ อนุสรณ์สถาน วัดขุนก้องนะครับพี่น้อง วัดขุนก้องครับพี่น้อง นี่ครับอนุสรณ์สถานแห่งความรักท้าวปาจิต นางอรพิม นะครับ ถ้าเขาไปเบิ่งข้างด้านในกันพี่น้องครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง โบสถ์โบราณนะครับ วัดขุนก้องครับพี่น้อง เดี๋ยว อนุญาตจอดรถหน่อยนะครับเดี๋ยว จอดรถแป๊บนึงครับ นี่พี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินชม พระอุโบสถโบราณนะครับ ป๊าดพี่น้อง อันนี้คือ เสมานะครับ ใบเสมา เสมาล้อมรอบ ครับพี่น้องโบราณอีหลีพี่น้องเก่าครับ บรรยากาศภายในวัดครับพี่น้อง ยังให้เบิ่งทางพู้นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปทางอนุสรณ์สถานของท้าวปาจิต กับพระนางอรพิมครับพี่น้องครับ ประวัติสิเป็นมาจั่งใดเดี๋ยว บ่าวช้างสิอ่านสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ สำหรับ ประวัติความเป็นมานะครับพี่น้อง แดดก็ส่องแล้วเด้อพี่น้อง นะครับ นี่ครับอนุสรณ์สถาน ป๊าด นี่พี่น้อง เล่าขานตำนานครับ อ่านเบิดนี้พี่น้องสิฟังบ่น้อ เดี๋ยวเด้อครับสิอ่านสู่ฟังเด้อ แล้วก็ท้าย ท้ายคลิปจะพาไปเบิ่ง อ่า รูปปั้นเพิ่นนะครับพี่น้อง เรื่องเล่าขานตำนานเมืองนางรอง ตำนานรักท้าวปาจิตนางอรพิมนะครับ มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่าสมัยของพระเจ้าชัยวรมันแห่งนครธม พระองค์ทรงมีพระราชโอรสสอง พระราชโอรสหนึ่งองค์หนึ่งนามว่าเจ้าชายปาจิต เมื่ออายุครบสิบแปดชันษา โหรได้ทำนายไว้ว่าหญิงที่จะมาเป็นพระชายาของเจ้าชายยังไม่ถือกำเนิด และยังอยู่จากนครและอยู่ห่างจากนครธมมากนัก บิดามารดาของหญิงผู้นั้นเป็นคนธรรมดาทำไร่อยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง สันนิษฐานว่าเป็นเขาไประปัดหรือเขาพนมรุ้ง เวลานี้จวนได้เวลาถือกำเนิดจากครรภ์มารดาแล้ว ควรที่จะให้ผู้มีทักให้มีผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยกับครอบครัวของนางนะครับ เจ้าชายปาจิตเชื่อในคำทำนายนั้นจึงออกตามหาโหรกราบทูลเพิ่มเติมว่าบิดามารดาของหญิงผู้นั้นมีอายุเกินหกสิบปีแล้ว ที่อยู่ของหญิงผู้นี้อยู่ทางทิศพายัพของนครธม ครั้นเมื่อครั้นครั้นถึงเมืองนางรองที่บ้านหินโคนจึงสืบเสาะได้ความว่าที่เขาพนมรุ้งมีคนลักษณะดังคำทำนายอาศัยอยู่จริง จึงได้เดินทางไปหาและแจ้งให้บิดามารดาของนางทราบโดยละเอียด หลังจากหญิงชาวไร่คลอดบุตรเพศหญิงออกมาจนมีอายุครบสิบหกปี มีลักษณะรูปโฉมงดงามมาก ชื่อว่าอรพิม เจ้าชายปาจิตจึงหลงใหลรักใคร่ในตัวนางมาก ให้ทหารเฝ้าอารักขาไว้ เจ้าชายได้กลับมหานครธมมาจัดเตรียมจะอภิเษกสมรสตามโบราณราชพิธี กล่าวถึงอีกเมืองหนึ่งคือเมืองพิมาย ผู้ครองนครคือท้าวพรหมทัต วันหนึ่งท้าวพรหมทัตออกไปเที่ยวป่า และได้ตั้งค่ายพักแรมที่ริมสระน้ำใหญ่เรียกว่าสระเพลิง อาจเป็นทะเลเมืองต่ำบ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัยในปัจจุบัน และได้พบหญิงสาวรูปโฉมงดงามนามว่าอรพิม ด้วยความเสน่หาจึงได้ให้ทหารของตนฉุดคร่านางอรพิม จากบิดามารดาและทหารของเจ้าชายปาจิตจนสำเร็จ ท้าวพรหมทัต ได้นำตัวนางอรพิมไปยังเมืองพิมายโดยไม่รู้ว่านางเป็นคู่หมั้นของท้าวปาจิต ระหว่างทางนางอรพิมได้ขอร้องให้หยุดพักการเดินทางเพื่อหาโอกาสส่งข่าวให้เจ้าชายปาจิต แต่ท้าวพรหมทัตไม่ยอม ครั้นเดินทางมาถึงลำน้ำทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองนางรอง นางอรพิมคิดหาอุบายถ่วงเวลาขอลงจากหลังช้างมานั่งพักและร้องไห้ที่ริมฝั่งน้ำคร่ำครวญถึงบิดามารดาและเจ้าชายปาจิต ต่อมาจึงได้เรียกลำน้ำนี้ว่าลำน้ำนางรอ หรือลำน้ำนางร้อง และเพี้ยนมาเป็นลำน้ำนางรอง อันเป็นที่มาของชื่ออำเภอนางรองในปัจจุบัน เมื่อนางอรพิมได้ถูกพามาอยู่ในปราสาทท้าวพรหมทัต นางจึงได้อธิษฐานจิตขอมีรักมั่นคง จะเป็นพระชายาเจ้าชายปาจิตแต่เพียงผู้เดียว ถ้าไม่ใช่เจ้าชายปาจิตผู้ใดจะแตะต้องตัวนางขอให้ร้อนเป็นไฟ ผลจากคำอธิษฐานทำให้ท้าวพรหมทัตแตะต้องกายนางไม่ได้ ฝ่ายเจ้าชายปาจิต เมื่อกลับถึงมหานครธม ก็ได้จัดเตรียมยกขบวนขันหมากล่องเรือสำเภามาตามลำน้ำ ทหารที่คอยเฝ้าอารักขานางอรพิมทราบข่าว จึงเข้าทูลแจ้งนางอรพิมถูกท้าวพรหมทัตลักพาตัวไปด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ เจ้าชายจึงคว่ำขันหมากที่บริเวณถ้ำเป็ดทอง หรืออำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ และออกติดตามโดยไม่หยุดพักทั้งกลางวันและกลางคืน ผ่านบ้านแซะ หรือเมืองคอนบุรี สระประทีป และมาสว่างที่บ้านเสิงสาง หรืออำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน จึงเดินทางมาถึงลำน้ำลงเรือที่บ้านวังบุกระถิน หรือลำปลายมาศในปัจจุบัน เจ้าชาย เมื่อเจ้าชายปาจิตเห็นข้าราชการบริพารของ เมื่อเจ้าชายปาจิตเห็นข้าราชบริพารของท้าวพรหมทัตเตรียมเรือขันหมากไว้สองลำ เกิดความโกรธแค้นท้าวพรหมทัตเป็นอย่างมาก จึงได้จมเรือขันหมากเสียลำน้ำนี้ ลำน้ำนี้จึงได้ชื่อว่าลำปลายมาศครับ เพราะมีทองขันหมากจมอยู่มากมาย และได้เปลี่ยนจากการเดินทางด้วยเรือไปใช้รถม้าแทน เมื่อถึงบ้านกงจึงได้ทิ้งรถไว้ ต่อมาที่นี่จึงเรียกกันว่าบ้านกงรถ จนมามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ หรืออำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นเจ้าชายปาจิตจึงได้ปลอมตัวเป็นสามัญชนเดินทางไปยังเมืองพิมายเพื่อตามหานางอรพิมจนพบนะครับ เมื่อพบครั้งแรก นางอรพิมได้อุทานด้วยความยินดีว่าพี่มาแล้วถึงสามครั้ง หลังจากนั้นเจ้าชายจึงได้สังหารท้าวพรหมทัตและนำตัวนางอรพิมกลับโดยเดินทางผ่านทุ่งกระเต็นในปัจจุบัน และได้มีการเลี้ยงฉลองเต้นรำกันที่ทุ่งแห่งนี้จนพากันเรียกขานว่า ทุ่งกระเต้น ต่อมาเพี้ยนเป็นทุ่งกระเต็นนะครับ พอถึงรุ่งสางเจ้าชายปาจิตและนางอรพิมจึงได้เดินทางมาทางทิศตะวันออกจนถึงทุ่งแห่งหนึ่งจึงได้หยุดพักผ่อน ซึ่งทุ่งนี้ต่อมาเรียกว่าทุ่งอรพิม ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านหนองทองลิ่ม หรืออำเภอนางรอง ครั้นถึงมหานครธม พระเจ้าชัยวรมันได้จัดฉลองรับขวัญอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติและในเวลาต่อมาเจ้าชายปาจิตได้ครองบัลลังก์สืบต่อจากพระราชบิดาและอภิเษกนางอรพิมเป็นพระมเหสีครองสุขกันต่อมาตราบนานเท่านาน เป็นตำนานแห่งความรักอมตะนิรันดร์กาลครับ นี่คืออนุสรณ์สถานแห่งความรักท้าวปาจิตพระนางอรพิมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้านะครับ ให้เบิ่งรูปปั้นครับพี่น้อง นี่ครับ อนุสรณ์สถาน นี่ครับพี่น้อง เลยผ่านไปผ่านมากะมากราบไหว้ขอพรได้ครับพี่น้องครับ อันนี้คือที่มาของอำเภอนางรอ นางร้องจนเพี้ยนมาเป็นนางรองนะครับ ครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาครับพี่น้องครับอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพี่น้องครับอาจจะเว้นวรรคบ่ถูกแหน่นะครับเพราะว่าอ่านสดๆเลยนะครับพี่น้องครับภาษาไทยอาจจะบ่แข็งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับก็สิหาแนวถ่ายหาแนวให้พี่น้องเบิ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ